สวัสดีคุณผู้ชมคนตื่นเช้าทุกคนเลยนะครับข่าวติดดินวันนี้ชวนคุณผู้ชมมาลงพื้นที่กับดินที่แยกบ้านหม้อพูดถึงแยกบ้านหม้อเนี่ยนะครับก็เป็นย่านที่มีการขายพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องเสียงเยอะเลยนะครับแต่ว่ามาวันนี้ไม่ได้จะมามาดูพวกอุปกรณ์เหล่านี้นะครับแต่ว่าจะพามาดูจุดที่อาจจะถูกมองข้ามผ่านไป ถ้าเกิดว่าไม่ได้สังเกต แต่ว่าอยู่แถวๆแยกบ้านหม้อเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นเราไปลงพื้นที่ด้วยกันเลยนะครับ ย้อนไปเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปีที่แล้ว ถนนบ้านหม้อถูกสร้างขึ้น บริเวณนี้เป็นชุมชนที่มีชาวมอญอพยพมาอาศัยอยู่ และมีอาชีพทำหม้อปั้นหม้อ จนกลายเป็นที่เรียกติดปากว่าบ้านหม้อ ปัจจุบันยังมีรูปหม้อติดไว้ที่ตลาดบ้านหม้อและตึกแถวบริเวณนี้ที่เป็นตึกเก่าแก่ เป็นย่านที่มีการค้าขายเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องเสียง ตลอดจนเพชรพลอยเครื่องประดับแต่ที่บริเวณแยกบ้านหม้อนี้ก็มีอยู่สองจุดที่มีความน่าสนใจ จุดแรกก็คือศาลเจ้าบ้านหม้อ เดินจากแยกบ้านหม้อมานิดเดียวจะมีซอยชื่อว่าซอยศาลเจ้าบ้านหม้อเลยนะครับ นี่เป็นศาลเจ้าเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่พศสองพันสามร้อยห้าสิบเก้า เท่ากับว่าปีนี้จะมีอายุ สองร้อยสอง ปีเลยนะครับศาลเจ้าบ้านหม้อเล่าปึงเถ่ากง แรกเริ่มเป็นศาลไม้ ต่อมาก็มีสภาพทรุดโทรม จนผู้ดูแลศาลเล่าว่าเคยแทบจะถล่มลงมา ก็เลยมีการปรับปรุงใหม่โดยสินแสชิว จึงมีสภาพเป็นอย่างที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ดินว่าศาลเจ้าแห่งนี้ก็เป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนไม่ผิดเพี้ยน มีความงดงามมากครับ และนี่ก็คือเจ้าพ่อเล่าปึงเถ่ากง ที่ประดิษฐานอยู่ด้านใน ชาวบ้านเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ด้านการค้าขายและการซื้อขายที่ดิน ชุดที่เขาใส่เนี่ยเป็นชุด
เสื้อเกราะค่ะ
ครับ
เสื้อเกราะเป็นเหมือนกับเป็นนักรบอ่ะไล่ไปทั่ว ทั่วทั่วสถานที่
เหมือนเดินทางไปหลายที่คนก็เลยมาขอเรื่องที่ดินการค้าขาย
ค่ะ แล้วแต่ก็ขอแต่เราไม่รู้เขาขออะไรแต่ได้สำเร็จทุกครั้งก็มาไหว้แล้วก็ก็บอกว่าเขาขายที่ได้นะ
แป๊ะกงเนี่ยอัญเชิญมาจากที่ไหนครับ
แป๊ะกงมาจากข้างล่าง
ข้างล่าง
ก็ขุดขึ้นมาแล้วอยู่ข้างข้างล่างเขาฝังไว้แต่ไม่รู้
ข้างล่าง หมายหมายหมายถึงว่า
สถานที่
ตรงที่ที่เรายืนอยู่เนี่ยที่เป็นศาลเนี่ย
อ่า อ่า
คือขุดพบแป๊ะกงที่อยู่ด้านล่างเนี่ย
จ้า จ้าเขาซ่อมยังไงแล้วก็ขุดแล้วก็ไล่
ขุดไปเจอ
อ่าแล้วก็อุ้มขึ้นมาบูชา
นี่เป็นภาพแป๊ะกงแบบชัดๆที่พบเจอใต้ศาลในขณะซ่อมแซม ที่นี่ยังมีกลุ่มเทพกลุ่มเซียนที่แบ่งไว้เป็นหมวดหมู่ชัดเจน เช่นกลุ่มแรกเป็นเรื่องสุขภาพการรักษาโรคภัย มีทั้งเทพหัวท้อหมอยา รักษาสารพัดโรค พระเจ้านุ้งเชียง และเทพจี้กง ถัดมาเป็นกลุ่มค้าขาย เทพเจ้าโอ้เจ๋ง นำพาสำเร็จการค้า ชัยซึงเอี้ยะ เปรียบเสมือนปู่โสมเฝ้าทรัพย์ และกลุ่มที่ปัดเป่าสิ่งไม่ดี เทพเจ้าไทห้วยเทพเตียงเทียงซือ และเทพสามตา แต่ว่าทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ ศาลเจ้าบ้านหม้อเล่าปึงเถ่ากงแห่งนี้ เคยได้คัดเลือกให้เป็นศาลเจ้าบริหารงานดีเด่นในกรุงเทพเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปด ด้วย ได้คะแนนสูงสุด เพราะว่ามีการวางแผนการจัดทำบัญชีทรัพย์สิน และมีเจ้าหน้าที่ดูแลสถานที่จนเกิดความสะอาด นี่ก็เป็นจุดแรกที่ดินขอแนะนำ เพราะเป็นศาลเจ้าเก่าแก่มาก มาดูที่อีกจุดหนึ่ง เดินจากแยกบ้านหม้อมานิดเดียวเหมือนกันครับ ตรงนี้เรียกว่าตรอกไก่บ้านหม้อ ฝั่งตรงข้ามจะมีธนาคารกรุงเทพ เดินเข้ามาเลยนะครับ จะพบกับทอดมันป้าต้อยที่ขายมา หกสิบเจ็ด ปี ตั้งแต่หาบขายมาจนถึงรุ่นที่สามของพี่นพวรรณ ยังคงสูตรโบราณดั้งเดิม ทำเองทุกอย่าง ปลาฉลาดกับปลากราย นำมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเท่านั้น ขูดเนื้อปลาผสมพริกแกงทำเอง โดยใช้วิธีการตำ ไม่ใช้เครื่องปั่น จากนั้นผสมถั่วพลู ไม่ใช้ถั่วฝักยาวส่วนน้ำจิ้มก็ทำมาจากน้ำตาลปี๊บผสมน้ำส้มสายชูเคี่ยวให้เหนียว ใส่พริกตำ ผักชีและกระเทียม ไม่ผสมน้ำตาลทรายและน้ำเลย
แต่ที่เล่ามาเนี่ยคือตอนที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยได้กลิ่นความหอมออกมาเลย
ลองชิมดูไหมคะ
ได้เดี๋ยวลองชิมดูสักอันหนึ่งก็ได้ครับ
เดี๋ยวหนูใส่จานเลยดีไหมคะพี่
ได้ครับเดี๋ยวลองชิมทอดมันปลากายที่ทำเองทุกขั้นตอนเลยนะ
ค่ะลองทานดูก่อนค่ะ ร้านเล็กๆค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะพี่
อร่อยมากเลยครับ มันมีความ
เหนียว
นุ่มเหนียว
แล้วพริกแกงมัน มันจะมีพริกแกงตามมาที่กลิ่นมันจะออกลงมาทันทีเลย
ร้านนี้ยังมีกุ้งทอดกรอบ กรอบจนถึงตอนเย็น แล้วกินได้ทั้งตัว ยังมีทีเด็ดที่แป้งกรอบที่เหมือนเครื่องเคียงทำมาจากไข่ไก่สูตรเฉพาะ มาที่แยกบ้านหม้อต้องแวะมากินให้ได้นะครับ ร้านนี้หยุดวันอาทิตย์วันเดียว เปิด สิบโมงเช้าจนถึงบ่ายสาม ส่วนศาลเจ้าบ้านหม้อ เล่าปึงเถ่ากง เปิดทุกวัน เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสาม ทีคะทีคะวานิชถ่ายภาพ Pacharapapon พุ่มประพันธ์ ข่าวติดดิน รายงาน